นายกรัฐมนตรีนะฮะได้สั่งการทุกกระทรวงให้บูรณาการนะครับใช้มาตรการรับมือแก้ปัญหาฝุ่น
ครับ
PM 2.5 ฮะ ทางนางสาวแพทองธารชินวัตรนะครับนายกรัฐมนตรีสั่งการให้นายประเสริฐจันทรรวงทองนะครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนายเฉลิมชัยศรีอ่อนนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหารือร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับเร่งดำเนินการแก้ไขปัญหาฝุ่น PM 2.5 เพื่อเตรียมความพร้อมนะครับเข้าสู่ฤดูหนาวรวมไปถึงปัญหาภาคการเกษตรนะครับว่าจะมีมาตรการอย่างไรบ้างเช่นไม่รับซื้อข้าวโพดอ้อยจากการเผาทั้งในและต่างประเทศนะครับส่วนในภาคอุตสาหกรรมให้ขอความร่วมมือไปยังกระทรวงต่างๆนะครับเช่นกระทรวงคมนาคมให้ตรวจจับรถยนต์เข้มงวดมากยิ่งขึ้นและกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับให้ออกมาตรการควบคุมโรงงานที่รัดกุมมากยิ่งขึ้นเป็นต้นนั่นเองนะครับ ทั้งนี้ในที่ประชุมคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาตินะครับครั้งที่ 2 2567 มีการกำชับให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับให้ความสำคัญกับการดำเนินงาน 4 นโยบายหลักๆโดยกันนะครับได้แก่การดำเนินงานด้านสภาวะการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศการเร่งรัดแก้ไขปัญหาฝุ่น PM 2.5 นะครับให้เกิดผลเป็นรูปธรรม การแก้ไขปัญหาอุทกภัย วาตภัยและขยะมูลฝอยนะครับภายหลังการเกิดอุทกภัยและการสนับสนุนการอนุรักษ์ฟื้นฟูการใช้ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมบนความสมดุลทางสิ่งแวดล้อมนะครับโดยที่ประชุมได้มีมติเห็นชอบวาระที่สำคัญ 4 เรื่องด้วยกันนะครับได้แก่เรื่องที่1นะฮะหลักการสัญญารับเงินอุดหนุนนะครับภายใต้โครงการไทยเยอรมัน Cooperation on Energy Mobility นะครับ and Climate จากองค์กรความร่วมมือระหว่างประเทศของเยอรมันนะครับ234 ล้านบาทโดยเป็นเงินอุดหนุนเข้ากองทุนสิ่งแวดล้อม150 ล้านบาทในส่วนเรื่องที่2นะครับโครงการพัฒนาต้นแบบชุมชนคาร์บอนต่ำนะครับเพื่อสนับสนุนการลดก๊าซเรือนกระจกในระดับพื้นที่ด้วยภาคประชาชนในส่วนเรื่องที่3นะครับมาตรการควบคุมและกำกับดูแลโรงงานอุตสาหกรรมที่รับดำเนินการของเสียอันตรายและโรงงานอุตสาหกรรมหรือสถานประกอบกิจการนะครับที่มีความเสี่ยงที่จะมีผลกระทบต่อประชาชนและเรื่องสุดท้ายนะครับมาตรการรับมือสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองปี 2568 ประกอบไปด้วยนะครับมาตรการจัดการไฟในพื้นที่เกษตรการควบคุมฝุ่นละอองในเขตเมืองการจัดการหมอกควันข้ามแดนนะครับและการตั้งคณะกรรมการอำนวยการเพื่อจัดการปัญหามลพิษทางอากาศการจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันระดับภาคนะครับและศูนย์อำนวยการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองระดับจังหวัดนั่นเองครับ
ครับในส่วนของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้มีการจัดทำมาตรการรับมือสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองปี 2568 ซึ่งจะขับเคลื่อนผ่านกลไกการบริหารจัดการ 3 ระดับได้แก่ระดับชาติ ระดับภาคหรือข้ามเขตป่า หรือเขตปกครอง และสุดท้ายที่ระดับจังหวัดโดยผ่านการปฏิบัติการดังนี้นะฮะ การจัดการไฟป่าในพื้นที่ป่าอนุรักษ์และป่าสงวนแห่งชาติ จะใช้วิธีการตั้งจุดตรวจ จุดสกัดกั้น และจุดเฝ้าระวังในพื้นที่เสี่ยง ชุดดับไฟป่า บริหารจัดการเชื้อเพลิง ประกาศจำกัดการเข้าพื้นที่ป่าและพื้นที่ที่เกี่ยวข้อง การใช้ประโยชน์พื้นที่ป่าชุมชนโดยไม่เผา รวมถึงพื้นที่เกษตรกรรมในที่ดินของรัฐ มุ่งเน้นให้มีการเปลี่ยนไปปลูกพืชเชิงเดี่ยวมากขึ้นนะฮะ ด้านการจัดการไฟในพื้นที่เกษตร จะประกาศขึ้นทะเบียนเกษตรกรที่จำเป็นต้องใช้ไฟ และบริหารการใช้ไฟในพื้นที่เกษตรที่จำเป็น หากมีการฝ่าฝืนจะถูกบังคับใช้กฎหมาย ตัดสิทธิความช่วยเหลือจากภาครัฐ ไม่ให้สิทธิ์และเพิกถอนสิทธิ์สปก.นิคมสหกรณ์และ เกษตรกรที่ไม่ให้ความร่วมมือนะฮะ ด้านการควบคุมฝุ่นละอองในเขตในเมือง จะมีการออกประกาศห้ามรถบรรทุกขนาดใหญ่เข้าเขตเมืองช่วงวิกฤต สนับสนุนการเดินทางโดยใช้รถสาธารณะ มีนโยบายปรับลดอัตราค่าโดยสารรถสาธารณะ เร่งรัดเปลี่ยนรถขสมก.เป็นรถไฟฟ้า ตรวจจับรถยนต์ควันดำ ผู้กระทำความผิดวินัยจราจรนะฮะ โดยจะปรับสูงสุด ควบคุมและจับกุมผู้ลักลอบเผาในเขตชุมชนและริมทาง ด้านการจัดการปัญหาหมอกควัน ข้ามแดน ขออภัยนะฮะ เป็นการจัดการหมอกควันข้ามแดน
ครับ
ครับ
ส่งเสริมการผลิตและ สินค้าเกษตรแบบไม่เผา จัดการหารือ ระดับรัฐมนตรีก่อนหมอกควัน
ครับ
มีการตั้งศูนย์และ ศูนย์บัญชาการและควบคุมไฟป่า ในของ
ประเทศเพื่อนบ้าน
ประเทศเพื่อนบ้านนั่นเองครับ
อืม
สุดท้ายนะครับคุณผู้ชมครับมาตรการบริหารจัดการภาพรวมจะเร่งรัดนะครับการของงบกลางครับสนับสนุนให้สิทธิประโยชน์กับภาคเอกชน โดยจะยกระดับนะครับการบังคับใช้กฎหมาย ประกาศกำหนดพื้นที่ควบคุมเหตุรำคาญครับประกาศเขตการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติ PM 2.5 มีนโยบายครับในการ work from home ครับดำเนินมาตรการด้านสาธารณสุขที่เข้มข้น ยกระดับการสื่อสารประชาสัมพันธ์ทั้งระดับประเทศระดับจังหวัดพื้นที่เสี่ยงและช่วงเวลาวิกฤตครับสำหรับในการเตรียมรับการรับมือสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับนายกรัฐมนตรีครับสั่งการทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องเร่งร่วมการบูรณาการดำเนินงานนะครับตามมาตรการโดยเฉพาะการควบคุมปริมาณ การระบายฝุ่นจากยานพาหนะอุตสาหกรรม การเผาในพื้นที่ชุมชนและริมทางครับซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดที่สำคัญทางในมิติการส่งเสริมและการบังคับใช้กฎหมาย รวมไปถึงนะครับเตรียมพร้อมมาตรการด้านสาธารณสุขในการ work from home การสื่อสารประชาสัมพันธ์ที่แจ้งเตือนให้กับพี่น้องประชาชนและขอให้พี่น้องประชาชนนะครับติดตามสถานการณ์ฝุ่นละอองอย่างใกล้ชิดผ่านเว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Air 4 ไทยครับ